อ๋อน้ำแดงส้มมาได้ โอเคโอเค
อ้าวฮัลโหลสาวๆเมามอยกันหน่อยอยู่ที่ไหน
ร้านอะไรคะ
ถินถิน
มีบัตรกลุ่มปิดนะ
ชื่อค่อนข้างยากนะคะ ทิ้ง
ที่ร้านจริงๆแล้วเพิ่งไปกินร้านตู้กับข้าวมานะคะ อร่อยมากทุกคนอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คือเราถึงภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ลงเครื่องมานะคะก็มุ่งหน้าไปที่ร้านตู้กับข้าวนะคะแล้วตอนนี้เรามาแวะทานอาหารหวานกันที่ร้านฉิงถิงนะคะ ก็อยู่ใกล้กับร้านตู้กับข้าวเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าอาหารวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ
ขนมหวาน
อ่ะของหวาน
ของหวานนะคะตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะอิ่ม
ก็เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่ด้วย
ใช่ครั้งแรกที่มาที่นี่แล้วก็เขาบอกว่าที่นี่เป็นร้านดังมากเลยนะคะ
ใช่ ไม่เคยมา
ร้านดังมากแบบตอนที่เช็คอินปุ๊บอะเพื่อนๆทักมาเลยอุ้ยเคยไปกินร้านนี้ดังมากในภูเก็ตนะคะ ก็ อร่อยมากจริงๆก็ลองมาลองดูนะคะว่าของหวานจะเป็นยังไงมั่นใจว่าอร่อยแน่นอนค่ะ
มา อันนี้เป็นร้านขนมหวานแล้วนะคะ เริ่มแรกนี่เราไปทานอาหารคาวกันมานะคะ ที่ร้านตู้กับข้าว ทุกคนจะบอกเลยว่าอาหารเนี่ยแบบอร่อยมากๆ แล้วก็แบบ เยอะ อร่อยทุกอย่างเลยถูกต้องเรามาต่อกันที่ร้านถิ่นถิ่นนะคะนั่นก็คือร้านของหวานนั่นเองทุกคนแบบเมนูแนะนำเยอะมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนใกล้จะถึงวันแล้วนะคะ ก็คือพรุ่งนี้แล้วเนาะสำหรับแฟนมีตนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มปิดนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาได้เลยหนึ่งเก้าเก้านะคะ ทุกคนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดนะพิมพ์มาหนึ่งเก้าเก้าแต่ว่าใครที่อยากจะมาหน้างานตอนนี้เปลี่ยนใจและอาดูไลฟ์พวกเราตอนนี้พวกเรามาเยือนที่ภูเก็ตกันแล้วนะคะ ก็สามารถมา ซี เอฟ หรือว่ามาซื้อหน้างานได้เลยนะคะสำหรับบัตร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะบอกว่าคุ้มมากๆสำหรับใครที่อยากจะมาชมพวกเราหน้างาน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะได้อะไรบ้างนะคะ ก็จะได้ไปนะคะทำกิจกรรมร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะคะ ก็จะเป็นแบบไปตามมูลนิธินะคะ แล้วก็ได้ของขวัญจากพวกเราด้วยนะคะ ที่สำคัญ สามร้อย บาทก็มีนะคะสำหรับใครที่จะมาหน้างาน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ สามร้อย นะคะ
Yes.
ไปโต๊ะต่อไป
Good morning, teacher and friend. Today we are at Phuket
นะคะ
ทุกคนจะบอกว่ามาภูเก็ตก็คือพลาดไม่ได้นะคะ ต้องมาที่ร้านนี้เท่านั้นมันเป็นร้านแบบขนมที่แบบอร่อยแบบอร่อยที่สุดนะคะ
เทียนเชีย น
มันก็จะเป็นแบบว่า
โอเอ๋ว
ขนมแบบโบราณแบบสไตล์แบบเอ่อภูเก็ตนะคะ
แล้วจะบอกเลยว่าแต่งร้านจึ้งมากถ่ายรูปแล้วได้แบบ feel แบบโอทาวจริงๆ
ใช่ แบบชิโน่ vibe you know
และถ้าใครนะคะแวะมาภูเก็ตนะคะ นอกจากมาร้านเถียนๆแล้วอย่าลืมมางาน fan meet ด้วย
ถูกต้อง ใครที่อยู่ภูเก็ตแล้วไม่ได้มาเจอพวกเรานี่คือแบบ sad แล้วนะเว้ย
อะไร วะ
อ่ะซูมเข้าไปหน้าเอลซ่าเลยจ้า
จ้า
คนมันแต่งหน้าแบบสวยขนาดนี้
ทุกคนคะสามารถมาที่ร้านนี้ได้นะ ชื่อว่าร้าน
พูดไปแล้ว
เทียนเทียน เทียนเทียน
เฉียนเฉียน
เทียนเทียน
ใช่แล้วที่เนี่ย
ถ้าอยู่เป็นฝรั่งอยู่ก็ออกเสียงว่าเฉียนเฉียน
เทียนเทียน so you're saying my name เทียเทียน
Yeah. No, thank you.
ที่นี่นะคะก็จะมีโอเอ๋วนะคะ แล้วก็บิงไม่ใช่บิงซู
ใช่มีสุ
อันนี้มี honey toast
มีแบบ มี honey toast แต่ว่าแบบ
ด้วย อันนี้น่ากินมาก
feel โบราณ
อันนี้น่ากินมาก กล้วยเชื่อม
เราจะบอกทุกคนว่าแบบมันอร่อยจริงๆ
รู้จัก
แล้วก็ตัว
นะ
signature นะคะ ก็คืออันอันหน้าสุดเลยหน้าปกอะ signature
ว้าว
นี่
อันนี้ด้วย toast ปิ้งลาว
toast ไข่เค็ม
toast ปิ้งลาวา
า
toasting
ไข่เค็ม เราสั่งอันนี้แล้วก็อันนี้ไปนะคะ แล้วก็เขาก็มีเครื่องดื่มด้วยนะ นี่เห็นไหม
แต่ก่อนที่จะมาร้านเทียนเทียนนะคะ ทุกคนเราต้องไปกินที่ร้านตู้กับข้าวก่อน
ตู้กับข้าว
ใช
ตู้กับข้าวนะคะ
่
อยู่ตรงข้างๆนี้เอง
เมื่อกี้ไป เมื่อกี้ไป
So there's อ้าวโอ้โอ้
เมื่อกี้ไปเฮียไม่ต้องเลย ไอแค่ไอโควิดเราไม่เป็นนะคะ
ไม่หรอกมันร้อนนะ
นมสดสตรอเบอรี่
ใช่ อ่ะเมื่อกี้จะพูดอะไร
สมัคร
you สั่งนมสดสตรอเบอรี่ดิเราจะได้แย่ง you กิน
I'm อิ่มแล้ว you ดู I have baby แล้วเนี่ยดู
ตอนนี้นะคะมิสแกก็คือตัวเป็นหมูจุ่มไปหมดแล้ว เพราะว่าสปอนเซอร์อาหารเข้าเยอะมาก
ใช่แล้ว
จริงแต่ก็เข้าได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าพวกเราก็กินเก่งมากอะ
จริงค่ะ พวกเราพร้อมที่จะเป็นหมูจุ่มต่อไปนะคะ
จะเป็นหมูฮ้องไปแล้ว ทุกคนใครที่ไม่สามารถมางาน
ขอเพียงหมูจุ่ม
fan meet นะคะ ก็ยังสามารถมารับชม fan meet ได้ เรายังมีกลุ่มปิดค่ะ
ที่กลุ่มเปิดกลุ่มเปิด
กลุ่มปิด แบบ
กลุ่มเปิด
ฉันงงหรือเปล่า กลุ่มปิดนะคะ ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่ง account นะคะได้เข้าหนึ่งมีหนึ่งสิทธิ์นะคะ
พิมพ์ไปเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยู่กับคนละบ้านกับเพื่อนก็ต้อง F คนละหนึ่ง account นะทุกคน
ใช่แล้วเพราะว่า งานก็เริ่มพรุ่งนี้แล้วนะ พรุ่งนี้แล้วนะ อดแล้วอดเลย
Tomorrow
tomorrow already
repeat after me tomorrow
มาเราไปเราไปดูคู่จิ้นแบบแน็กหลิวกันแล้ว
ภูเก็ตก็ต้องลุกเป็นไฟ
อ่ะ
ยังไงป้า
โยนเก่งมาก
โอ้ยทำไมพี่ปอนทำได้กันน่ะ
โยน
โยนเก่ง
นะคะหลังจากที่เราทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยที่ตู้กับข้าวเมื่อกี้
โยนเก่งสุดๆ ใช่ ตอนนี้เราก็มาต่อที่ร้านของหวาน ซึ่งสแตมก็ได้พูดไปหมดแล้ว
เราก็แล่นมา แล่นมาที่ร้านเทียนเทียน
ใช่
วิ่งตากฝนมา
ฝนตกนะคะที่นี่ฝนตกดังนั้นใครที่มาที่ภูเก็ตนะคะ ก็อย่าลืมพกร่ม แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ถูกต้อง
เดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังกันด้วย ถนนค่อนข้างที่จะลื่น
ใช่ครับ ก็จะบอกว่าที่นี่คือเมื่อกี้หนูแอบสั่งโอเอ๋วไป
สั่งโอเอ๋ว
ตามเขาเรียกว่าตามรอย
ตามรอยตามรอยหนังเออพี่พีพีพี่บิวกิน
สู่
ซึ่งจริงๆมันจะมีต้นตำรับของเขาที่เป็นตัวนี้
ก็คืออันนี้
ทับทิมกรอบ
ไม่ใช่ทับทิมกรอบ
นี่อันนี้นี่ทับทิมกรอบนี่
ไม่ใช่มันคือขนมปังราดน้ำแดง
อ่าไม่ใช่ทับทิมกรอบเหรอ
<laughs> ทับทิมกรอบ
ไม่ใช่ทับทิมกรอบเหรอไม่ก็เห็นในหนังมันมีทับทิมกรอบไม่ใช่เหรอ
มันคือขนมปังราดน้ำแดง
คอมเมนต์ว่าไงบ้างคะ แล้วก็อีกอันนึง
ใช่ก็จะมีอีกเยอะมากๆ
ที่สั่งไปก็คือสั่งไปเป็นโทสต์ โทสต์ลาวาไข่เค็มเป็นเมนูแบบเป็นเมนูแนะนำของเขาเหมือนกันตัวนี้
แต่เอาจริงๆเมนูของเขาเยอะมากนะคะใครที่แบบ
เออ ซาอุ๊ยมาแล้ว
ได้เลยมาเลยนี่ไงทุกคนค่ะมาแล้ว
ขอบคุณค่ะมาแล้ว
เขาเรียกว่า มาแบบ
โทสต์ลาวาไข่เค็มมาพอดีเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนตั้งใจมาให้เราเปิด การรีวิวของกิน
แล้วดู
ขอถ่ายรูปก่อน
เขามีของให้เลือกเยอะมากนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น แป้งอะไรอะ ไม่รู้จักว่ามันคืออะไรแต่ว่าเยอะมากนะคะทุกคน ก็กินกินอาหารคาวแล้วก็นั่นแหละกินคาวไม่กินหวานอะไรนะ
สันดานไพร่
เออไม่ได้นะมันขาดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องกิน่เลยนะจ๊ะแล้วก็สำหรับใครที่มาแฟนมีตนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแต่ส่วนใครที่
ใช ใช่ ใครที่ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้มาอย่าลืมที่กลุ่มปิดได้เลยนะคะ
ใช่ใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้แล้วแบบอุ๊ยอดใจไม่ไหวละอยากมาละ ใครที่อยู่ภูเก็ตก็ยังสามารถมาซื้อตั๋วที่หน้างานได้นะคะ
ถูกค่ะใครที่แบบอ่ะอุ๊ยไม่ได้ซื้อแต่อยากมาทำยังไงหน้างานมีบัตรขายนะคะทุกคนพรุ่งนี้สามารถมาซื้อบัตรที่หน้างานได้เลยนะคะ
ถ่ายยังไงให้มันอาร์ตอ่ะ มาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
มาดูกับพี่ตรงไหน เออเดี๋ยวเราจะให้ดูหลายๆอย่าง อุ๊ยอันนั้นคืออะไรอะครับ
คือของหวานครับ
อ๋อ
เกมตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ยช่วงนี้อาจจะอุดมสมบูรณ์ไปหน่อยนะคะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วย
โต๊ะนูนน่ากินมาก อันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือโอเอ๋วชาไทย
อัน
อ๋อโอเอ๋วชาไทยไส้
อันนี้คือชาไทยเหรอครับ โอ้ยทุกคนโอเอลชาไทย
อยากกินนะดิไปดิไปดิ ไปซ่วงเลย
อยากกินนะนั่นน่ะอันอันนั้นคือชาไทยเหรอ อยากลองชิมว่ะ
กำลังม่วนม่วน อร่อยมากอ่ะ
ขอชาไทยหวานน้อยหนึ่ง
อร่อยมากๆเลยเมนูเนี้ยถ้าใครมาอยากให้แนะนำเป็นเมนูนี้เลย โทสต์ปิ้งลาวาไข่เค็ม
ส่วนอันนี้เป็นโอเอ๋ว น้ำผึ้งมะนาวลิ้นจี่
อร่อยแบบ
อันนี้ได้อารมณ์แบบสดชื่นกินไปแล้วแบบสดชื่น ถูกต้องมาก อันนี้คือดีมาก
อืม
โคตรดีมาก
หวานปกติ
มีใครที่เคยมาโอเอ๋วแล้วบ้าง
ได้ได้ได้
เอ้ยไม่ใช่โอเอ๋วดิมาร้านเถียนเขียน อร่อยมากอ่ะ
อืม
นี่พุดดิ้งมะพร้าวยกไป
ใครมาภูเก็ตคุณต้องแวะมาร้านนี้เลย
อยู่ติดกับ
กลุ่มปิดหนึ่งเก้าเก้า
กลุ่มปิดหนึ่งเก้าเก้า
แค่นี้ คืออะไรให้เขาซื้อ
บอสใช่ บอสบอสเข้ามาแล้ว
สำหรับ
นี้
ใครที่ไม่ได้มาภูเก็ตไม่ได้อยู่ภูเก็ตหรือว่าเดินทางไม่ได้จริงๆติดจริงๆอยากให้ทุกคนซื้อกลุ่มปิดหนึ่งเก้าเก้าวันนี้เพราะว่างานเป็นพรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้แล้ว อยากให้ทุกคนที่พลาดโอกาสที่จะมาเที่ยวภูเก็ตมาดูงานพวกเราเนี่ยงานแฟนมีตที่ภูเก็ตอะ F กลุ่มปิดมาได้เลยนะคะหนึ่งเก้าเก้าคือถูกมากนะ
คือความจริงอะก็อยากให้มากันทุกคนนั่นแหละแต่ถ้ามาไม่ได้จริงก็อย่างน้อยแบบว่าเอออยากให้รู้สึกเหมือนอยู่ด้วยกันเหมือนมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยซื้อหนึ่งเก้าเก้าซะนะน้องจะได้ไม่พลาดอะไรดีๆนะ
บอกเลยนะว่า
อย่างเช่นเราคืออะไรดี
ๆอยากให้ไม่อยากให้พลาดสิ่งดีๆในชีวิตก็คือเราสองคน
เนี่ย
ๆเดี๋ยวมัน
ไหนมีคนพิมพ์มาเปล่าหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าไม่มีเลยเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดูแล้วนะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปิดทุกคนรีบกดเข้ามาวันสุดท้ายแล้ววันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่พิมพ์กันนะเราจะปิดเราจะปิดไลฟ์กันแล้วนะ
โชว์
เราจะปิดไลฟ์กันแล้วนะ
ตลก
ภูเก็ตจะต้องเป็นฝ่ายพี่แชมป์นะตั้งแต่เช้าแล้วนะ
โดนแน่
ค่ะพี่แชมป์เนี่ยหลายรอบแล้วนะแต่โดนเลย ไม่ได้นอนแบบมีความสุข
เฮ้ยอร่อยมาก
นี่เอลซ่าร้องเพลงอะไร
ใครอยากเห็นเอลซ่าแต่งหน้านะคะ F
นะทุกคนกดมาเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทกลุ่มปิดนะคะ อันนี้อร่อยมากจริงนะเนี่ย
มีซอสใส่
ใช่ร้านนี้มันอร่อยมาก อร่อยปะอร่อย
มันอุ่นอยู่มันรีบกินลง
หนึ่งเก้าเก้าจ้าหนึ่งเก้าเก้านะจ๊ะ
ตามหนึ่งเก้าเก้าจ้า
มาเร็วทุกคนอร่อยมาก
จ้า
ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะทานกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ
จ้า
ก็นี่เลยชาไทย หินหินชาไทยนะคะ ทุกคนจะเหมือนบิงซูเลย แล้วมันจะเป็นพุดดิ้งบิงซูเป็นน้ำแข็งเกล็ดชาไทยอยู่ข้างล่างแล้วก็มีขนมปัง หนึ่งเก้าเก้านะคะ ทุกคนพิมพ์มาได้เลยจ้าหนึ่งเก้าเก้านะคะสำหรับกลุ่มปิดใครที่ยังไม่ได้เข้านะคะ ตอนนี้รีบเลย เพราะว่าระบบจะได้ ดึงเข้ากลุ่มได้ทันทีนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาหน้างานก็สามารถมาได้เหมือนกันนะจะบอกว่าบรรยากาศในร้านดีมาก แล้วก็ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนชาไทยก็อร่อยนะ กินให้กินโชว์ มา หนึ่งเก้าเก้านะคะ ทุกคนสามารถชำระเงินได้เลยที่ปักหมุดด้านล่างนะคะ แล้วก็ส่งสลิปเข้าไปที่อ่ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆเขาดึงเข้ากลุ่มนะคะสำหรับกลุ่มปิดนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้านะ สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนใจมาหน้างานนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ มีบัตรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็บัตรสามร้อยนะคะ มา พิมพ์มาคุยกันได้นะคะ ทุกคนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทพิมพ์มาเลย เรามาทานของหวานกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปทานร้านอาหารนะคะ คือร้านตู้กับข้าวจะบอกเลยว่า อร่อยมากมีทั้งแบบกุ้งมังกรนะคะ แล้วก็มีเอ่อ อะไรนะห่อหมกปู เนื้อปูอ่ะทุกคนอร่อยมาก แกงเลียงใช่ แล้วก็มีปลาทอด โอ้โห กับข้าวอร่อยมาก แน็กหลิวแน็กหลิวนั่งอยู่ตรงนี้จ้า เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ทานกันก่อนนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดก็พิมพ์มาได้เลยภูเก็ตมีสแตมป์แล้ว เย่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  อย่าเม้นซ้ำนะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าก็คือของคนที่ยังไม่ได้เข้าจริงๆนะคะ ทุกคนสามารถพิมพ์มาได้เลยหนึ่งเก้าเก้านะคะ แล้วก็บัตรหน้างานไปซื้อได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็คือพรุ่งนี้แล้วนะคะ ทุกคนมาเลยมาเลยพิมพ์มาเร็วรัวๆสแตมป์อ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ ทุกคนหนึ่งเก้าเก้าถ้าระบบไม่ดูดนะคะ สามารถทักไปที่เพจก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ชำระเงิน หรือว่าใครที่พิมพ์หนึ่งเก้าเก้าระบบไม่ดูดก็สามารถชำระเงินที่เลขบัญชีที่ปักหมุดด้านล่าง แล้วก็ส่งสลิปเข้าไปที่เพจ Miss Grand ได้เลยนะคะ มาหนึ่งเก้าเก้า เจอกันพรุ่งนี้นะคะได้เลย ทุกคนมาหนึ่งเก้าเก้าให้หน่อย พิมพ์หนึ่งเก้าเก้ามานะ
เติมพลังก่อนหลังจากถึงภูเก็ตแล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่โรงแรม
ใช่เดี๋ยวเรา
แล้วหลังจากนั้นก็คือวันนี้เราจะมา relax เพราะเตรียมความพร้อมใช้พลังสำหรับพรุ่งนี้
ถูกต้องค่ะ
งาน Grand Fan Meet ที่ภาคใต้
Grand Fan Meet นะคะ
เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับสามารถพิมพ์มาได้หนึ่งเก้าเก้าแล้วถ้าเกิดใครที่จะซื้อบัตรสามารถ
อืม
ซี เอฟ ในไลน์นี้ได้นะครับ บัตรมีสองราคาเก้าเก้าเก้า
ถูกต้องค่ะ
เป็นบัตร วี ไอ พี นะครับ จะได้มาร่วม fan meet ให้ของน้องแล้วก็มาลุ้น lucky draw ได้รับของพิเศษจากน้องๆทั้งสิบเอ็ดคนด้วย
ถูกต้อง
บัตร สามร้อย เป็น regular seat นะครับ สามารถมาร่วมสนุกในงาน fan meet ได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สถานที่จัดที่เซ็นทรัลภูเก็ตฟอเรสตาชั้นหนึ่งโซน atrium นะครับ มารับบัตรได้ตั้งแต่ตอนเที่ยงเป็นต้นไป หรือว่าถ้าเกิดใครจะมาซื้อบัตรหน้างานก็ได้เหมือนกันนะครับ งานเริ่มบ่ายสามโมง เป็นต้นไปแล้วก็คนที่มีบัตร วี ไอ พี เนี่ยวันที่ยี่สิบสองสามารถ
จะได้
ไปร่วม ซี เอสอาร์
กิจกิจกรรมกับพวกเราได้ด้วยนะคะหนึ่งเก้าเก้านะทุกคนพิมพ์หนึ่งเก้าเก้ามาเลยรัวๆเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะรักสแตมก็พิมพ์หนึ่งเก้าเก้าเร็วๆหนึ่งเก้าเก้ามา
ได้ โอเค แต่มีขนมก่อนเดี๋ยว
อ่า
พูดคุยตรงนู้นเดี๋ยวเราพาให้น้องๆได้พักผ่อนกัน
โอเค
พูดเพิ่งพูดไปเมื่อกี้
เอาละ
หนึ่งเก้าเก้านะน้อง
หนึ่งเก้าเก้านะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถือว่าเป็นงานแฟนมิตแล้วก็อยากให้ทุกคนมา F กลุ่มปิดไปดูสำหรับคนที่ไม่ว่างมานะคะ
ใช่
ลางานไม่ได้ติดแฟนแม่จะว่าพ่อจะดุแต่อยากให้ F กลุ่มปิดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนจะได้เห็นกิจกรรมของพวกเราในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ในวันถัดไปด้วย
ยี่สิบสองใช
หรือเป่ล่า ใช
ใช่
่
ใช่ฮะ
คนที่ยี่สิบสอง
เขาไม่เขาไม่ concentrate อ่ะเออ
คืออา วันที่สอง ซี เอส อาร์
เขาได้ดูไหม
ใช่ ในกลุ่มปิดมีให้ดูไหม
กลุ่มปิด ดู
เออเดี๋ยวก็ให้ดูเดี๋ยวก็ให้ดู
นี่แอมงง
อ่ะโอเคจบก็ กลุ่มปิดของเรานะคะหนึ่งเก้าเก้าคุณจะได้ดูกิจกรรมของพวกเราในวันพรุ่งนี้นะคะเต็มๆเลยรวมไปถึง
ถูกต้อง
การทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ในวันต่อไปด้วย
คืออะไร
เป็นการ ช่วยสังคมนะคะ นั่นแหละทุกคน นั่นแหละทุกคนอยากให้มา F กันเยอะๆเพราะพรุ่งนี้มันเป็นงานแล้ว
ใช
แล้วที่สำคัญพวกเราก็เต็มที่มากๆสำหรับงานแฟนมีตที่ภูเก็ตครั้งนี้นะคะ
่
ไม่อยากให้ทุกคนพลาดอยากให้ทุกคนอ่ะได้เห็นถึงความตั้งใจของพวกเรา เพราะว่างานแฟนมีตครั้งนี้ก็มีผลกับงานแฟนมีตในภาค
ครั้งต่อไป
ภาคอื่นด้วยนะ
ใช่
อืม
ถ้าทุกคนร่วมกันทำถึงร่วมกันร่วมจ่ายตังค์ร่วมด้วยช่วยกันร่วมรับชมพวกเราเนี่ยงานแฟนมีตในภาคต่อไปก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ
เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะซื้อช่วยกัน
แล้วก็แอบได้ยินน้องๆเขาก็พูดกันมาว่าแบบ แฟนคลับพวกเราที่อยู่ทางภาคอีสานน่ะเยอะมาก
อ่า
เลยเราเลยอยากไปมาก แต่เราก็ต้องดูผลตอบรับกระแสตอบรับในครั้งนี้ก่อนว่าทุกๆคนให้ความร่วมมือไหมนะ ก็ถือว่าเป็นการ support พวกเราในอีกทางหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แฟนคลับแค่มีนเบฟมันยังมีแฟนคลับน้องๆคนอื่นอีก เพราะว่าปีนี้ สองพันสิบเอ็ด แต่ละคนก็มีแฟนคลับหมดเลย อยากให้ทุกคนนะแบบ support ศิลปินที่คุณรักด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการผลักดันพวกเราอีกทางหนึ่งนะ พวกเราจะได้ประสบความสำเร็จในทางนั้นๆด้วย
เอ้าอยู่ดีก็ขำนี่นะ
เอ้ากูพูดดีๆอยู่อุ๊ย
ก็ไม่
อยู่ดีก็ขำ
นั่นแหละทุกคนมีคน F บ้างไหมนี่
อยากให้ซื้อกลุ่มปิดนะอยากให้อยู่ด้วยกันแบบทุกวินาทีคือมาไม่ได้ก็อยากให้แบบเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันจริงๆจะได้ไม่พลาดอะไรไปนะน้องแค่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ
ใช่อ่ะ
สองร้อยเนี่ยแบงค์ร้อยแดงๆมีเงินทอนหนึ่งบาท
เออ
F มาแล้วโอนบัญชีที่ปักหมุดนะจ๊ะทุกคนตอนนี้ให้น้องพักทานขนมก่อนเดี๋ยวไปเช็คอินโรงแรมเดี๋ยวเจอกันไลน์หน้านะจ๊ะ
บ๊ายบาย